นี่นะคะออมสินกับตาหมูนะคะก็จะนัดส่งผักให้กับลูกค้านะคะเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งมานะคะออมสินกะว่าไปส่งเพิ่นมื้อนี้ก็สิบ่ได้เอาตังค์นำเพิ่นนะคะพ่อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้เงินออมสินมาค่อนข้างที่จะเกินเยอะแล้วเนาะที่จะเข้าสวนเนาะออมสินกับตาหมูนะคะก็กินอาหารตามปกติละค่ะใส่กรอกอีหยังประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องแล้วก็เข้าลิโดนะคะไปหาซื้อถุงนะคะมันก็บ่มีถุงพลาสติกคือจังบ้านเฮาเนาะถุงใสๆนะมันหาซื้อยากยากก็เลยเอาถุงนี้ไปก่อนนะคะไปใส่ผักให้เขาเจ้าเพิ่นเนาะจ้ะออมสินนะคะใส่รองเท้านะคะแล้วผูกเสือกบ่เคยแน่นจักเที่ยนะคะก็ให้ตาหมูผูกให้ตลอดจ้าพ่อพี่น้องเพราะว่าข้อมือเฮาบ่แข็งนะผูกเสือกแป๊บเดียวมันก็หลุดมันก็หลุดลุยหลุดลุยอะนะซึ่งมะเขือนะคะหลังจากเอาพลาสติกคลุมออกนะคะก็รู้สึกว่ามะเขือมันบ่ได้เรื่องนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ออมสินจะคลุมพลาสติกใหม่เนาะค่ะตาหมูเฮ็ดอีหยังหลังจากมาสวนนะคะนางก็มาตัดหญ้าค่ะออมสินนะคะก็มาตัดแต่งกิ่งฟักทองให้มันเข้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะจ้าแล้วก็เอาดอกฟักทองนะคะไปฝากไอ้พี่เพิ่นเนาะจ้าเนาะนี่ละจ้าทุกคนเอ้ยวิถีชีวิตของการอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์ในสไตล์ของออมสินนะบ่ค่อยได้พักได้ผ่อนดอกค่ะเพื่อนๆก็บอกว่าพักผ่อนได้แล้วเออเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไปพักเนาะจ้าเนาะมื้อนี้มื้อนี้เอาผักไปส่งเพิ่นก่อนเนาะจ้าเนาะตัดผักบ่เท่าใดดอกค่ะทุกคนเหลือบมาเห็นในต้นคะน้านะคะเขาเป็นในหน่วยแล้วนะคะหน่วยคือฟักนะคะที่สำหรับใส่ในการทำพันธุ์ในปีหน้านะคะเดี๋ยวจักหน่อยออมสินก็สิมาตัดนะคะตากแดดไว้ก่อนนะคะเนาะที่เห็นออมสินตัดอยู่นี่นะคะก็จะเป็นผักสลัดค่ะตัดไปให้หมู่เพิ่นนะคะหมู่เพิ่น request มาว่าออมสินมีผักสลัดบ่ถ้ามีเอามานำเด้อเนาะจ้ะเนาะก็เลยตัดไปให้เพิ่นจัก สองสาม กอนะคะนี่นะคะออมสินกำลังทดลองเนาะจ้ะออมสินจะคลุมพลาสติกกลับไปเหมือนเดิมนะมะเขือแต่ว่าออมสินนะคะจะใส่น้ำนะคะในกระบะวางไว้เป็นจุดๆเนาะจ้ะเนาะพอเวลาเฮาคลุมพลาสติกนะคะก็อยากให้อุณหภูมิในนั้นนะคะมัน balance กันเนาะจ้ะเนาะมันคงที่มันบ่หนาวเกินไปหรือบ่ร้อนจน over เกินไปจังซี่นะก็สิให้น้ำซอยปรับนะคะปรับอุณหภูมินะก็บ่ฮู้ดอกว่าวิธีนี้มันสิได้ผลบ่ได้ผลทดลองไปเรื่อยพ่อพี่น้องเอ้ยพักได้จักเล็กจักน้อยนะคะเฮ็ดเวียกได้จักเล็กจักน้อยก็มาดื่มกาแฟกันละค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่ดื่มกาแฟนะคะออมสินนะคะก็นัดเพิ่นไว้เนาะสิประมาณบ่ายโมงเนี่ยค่ะบ่ายโมงครึ่งจะไปส่งให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะที่นี่นะคะมี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าออมสินถ้าขายมะระน่ะเอายอดมะระน่ะขายนำในเด้อนะออมสินก็เลยเลยไปแอบไปเก็บยอดมะระมานะคะนี่จ้ะเพื่อที่จะมาเบิ่งว่ายอดมะระเฮามันแข็งบ่นะคนถ้าแข็งก็คือส่งให้เพิ่นบ่ได้นะคะแต่ถ้ามันบ่แข็งเกินไปก็พอยำได้นี่ก็สิส่งให้เพิ่นนะคะทุกคนค่ะอดใจบ่ไหวพอพี่น้องก็เลยมาตัดเนี่ยค่ะไอ้เมล็ดคะน้าเนาะจ้ะเนาะเอาไปตากแดดเนาะจ้ะเนาะเสร็จนะคะก็เข้าป่าอเมซอนต่อค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะป่าพริกของออมสินเนาะจ้ะออมสินกำลังเฮ็ดอิหยังกับบอกพริกแม่นบ่กำลังเอาไอ้ใบมันออกจากเล็กๆน้อยๆนะคะออมสินก็ให้ตาหมูนะคะนั่งลือป่าคะน้าเนาะจ้ะเพราะออมสินจะปลูกไหมป่าเพื่อนๆเขาสั่งมาเยอะนะคะก็เลยอาจจะปลูกคะน้าใหม่ค่ะช่วงเวลานี้นะคะออมสินก็เก็บคะน้ายังเสร็จเรียบร้อยแม่นบ่ออมสินก็จัดไปส่งเพิ่นแล้วนะคะเพราะว่ามันบ่ายโมงกว่าแล้วนะทุกคนตอนที่ไปส่งเพิ่นนะคะเฮาก็บ่ลืมนะคะว่าเฮานะคะได้เด็ดยอดไอ้มะระไว้เนาะจ้ะเนาะ ไปทุกคนไปส่งผักกันจ้าจริง ๆ แล้วนะคะออมสินก็สิบ่คิดนะเงินนำเพิ่นนะคะเพราะว่าเพิ่นให้เยอะแล้วนะพอไปส่งเท่านั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บังคับให้เอาตังค์เนาะจ้ะเนาะเว้าอีหลีน่ะข้อยก็เกรงใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจ่ายมาเยอะแล้วนะผักข้อยก็ส่งให้เพิ่นบ่ค่อยหลายดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เต็มใจให้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ไปส่งผักเสร็จนะคะ มาเฮ็ดอีหยังแม่นบ่มาหาซื้อถังจ้าเพื่อจะไปทำปุ๋ยหมักขยะเปียกนะคะ เลือกถังขนาดนี้นะคะจะอยู่ที่ สามสิบแปด พาวเนาะจ้ะแต่เก่าแต่ก่อนนะคะซื้อ
เนาะ
สามสิบสี่ พาวนะคะ ขึ้นมาสี่พาวเลยล่ะค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะออมสินก็เอาถังไว้ข้างหลังจังซี่นะคะพอถึงบ้านนะคะก็มาซักผ้านึ่งข้าวนะคะ เพื่อที่จะกินข้าวค่ะ ทุกคนค่ะนี่มีหมูย่างปลาร้าบองนะคะปลาร้าบองก็กินกับยอดมะระนะคะ มาเทศยอดมะระกันเนาะจ้ะเนาะไปกินมาข้าวนะคะกับเกลือมื้อกระติบแล้วค่ะ ทุกคนค่ะก็อิ่มแล้วจากอิ่มแล้วก็ง่วงนอนพอพี่น้องเอ้ย